สวัสดีครับ วันนี้น้อง Google จะไปเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ O2 Cafe นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นน้อง
ไหนดูดิ
Google ขอถ่ายรูปกับพี่หมีก่อนนะครับ
นั่งกับ
ชอบมากๆเลยน้อง Google เดินเข้ามาภายในร้านนะคะ ก็คือบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย น้อง Google ชอบสุดๆไปเลยครับ ก่อนอื่นแล้วก็มารับออเดอร์อาหารก่อนนะ แล้วก็เราก็เดินไปเลือกซุ้มอาหารนะคะ เราจะนั่งโซนไหนตามใจเราเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อย
ด้วย นี่ไงมีไปเรื่องเด้วย แบบนี้
ระวังมันกัดมือน่ะ เดี๋ยวจับมันดูดิมันกัดมือไหม
จับนี้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันกัด
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ น้อง Google พาเที่ยวครับผม
ไหนอันนี้อะไร
แล้ว ที่แล้ว
หมูอ้วน เอ้า
ที่นั่นแหละ
ไปจับของเขาป่ะป่ะ นู่นไปนั่งตรงนั้น
ชมพูครับไอ้เพิ่ง
น้ำสีชมพูครับ
อันนี้อะไรลูก
น้อง
น้ำสีชมพูครับ
อยากกินไหม
จะกิน
อ่ะป้ากินให้
เอาโหลดจบ
ได้ได้ได้
จะกินเหรอลูก จะกินนมชมพูเหรอครับ
อ่ะ
ไหนลองดูดดูดิอร่อยเปล่า
อือหือ
ว้าว อุ้ยเย็นไหม
อร่อยไหมลูก
มีทำอย่างนี้ด้วยนะ
อร่อยไหม
เอาเลย
อร่อยครับ
<laughs>
วันนี้น้อง Google มากินนมชมพูเหรอครับ
ใช่ไหมลูก อือหือ
อืม ชอบ
ระวังตกนะ
อ้าวกินเค้กด้วยกินเค้กด้วย
กินเค้กด้วย
กินเค้กด้วยครับ
อื้อหือ
อืม
ปกติข้าวไม่กินนะเนี่ย ชอบกินแต่อย่างเงี้ย
อร่อยไหม
เออ
อ้าวให้ป๊าป๊าป้อนอีก
อ่ะป้อนเด็ก
เค้กมะพร้าวอร่อยมาก
อ่ะ
อ้าว หันหลังให้มาม่าเลย
อ่ามาส้มกินแล้ว
อ้าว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 ป๊าลองชิมกาแฟดิอร่อยไหม น้องหันหน้ามาฝั่งนี้ลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก เป็นกาแฟ
มันเป็นกาแฟ
กาแฟผสมมะพร้าวข้างในจะมีเนื้อมะพร้าวคล้ายๆมะพร้าวปั่นนะ
เออ
รสชาติลงตัวมากกลมกล่อมมากเลย
เอออร่อย
น้ำอันนี้น้ำแหละ
น
น้ำชมพูก็มีสีแดง
มนม ครับนมเย็นลูกเรียกนมเย็น
นมปั่น
นมเย็น
อืมนมเย็นสีชมพู
นมปั่น
นมปั่น
นมเย็นสีชมพู
มาชิมดิ
เอาดูดให้ป๊าป๊ากินดูดิอร่อยไหม อุ้ย
อืม
มากินดูเอากินดู
อ่ะเอากินดูกินดู
เย็น
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยมากๆเล
ย น้องกูเกิลจะไปไหน จะไปไหน
เป็นไม่ได้ทำอันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้จับอันนี้ จับไว้ จับไว้นะ ขับไปตากำลังขับ
ไปขับขับกลับกลับกลับ
ครับ
ระวังจะเชี่กัดนะเอามือจุ่มลงไปไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
เชี่กัด
เอามือจับตรงนี้ไว้
จับจับจับไว้ลูก ระวังจระเข้นะ
เอามือไปตรงนี้จะเชี่ไม่กัดเหรอ
ใช่ เกิลบ๊ายบายก่อน
พี่กัดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
<laughs>
พาไปหน่อยได้ไหมครับ อ๋อแล้วก็ไปไหนแก้ว
มาลงมาเลยลูก ขอบคุณครับ พี่เขาก่อน ขอบคุณครับ ลงมาหามะ Google กินอะไรครับลูก กินอะไร อร่อยไหม
เลย